ค่ะ โอ้โห สวย สวยมาก โอ้โห เป็นกอๆเลย สวยมาก นู่นเห็ดดู สวยมาก
โอ้มีมุมเนี่ยที่นั่งเก็บด้วยกันได้เนาะ ดีมากเลยเนาะบี
โอ้พี่ฟ้า ดูดิ ยังก็ ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับบีอีกแล้ว วันนี้อยู่ในป่าจ้า บีมาเก็บเห็ดดำกับพี่ปานะ ก็พี่ปาอยู่ฝั่งนู้นนะคะ นั่นแหละ อันนี้เป็นป่าที่เราเคยพาทุกคนมาละ ที่มันเยอะๆนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันว่าเราจะได้หรือเปล่า แต่ที่แน่ๆข้างหน้าเจอแล้ว ดอกสวยด้วย ไปเลยจ้า โอ้โห ได้อยู่ เดี๋ยวนะ ขอเอาดอกนี้ก่อน นี่ สวย นะ ดูขาสิจ้า เอาขา นี่ แล้วก็เมื่อกี้ที่เห็น นี่ กลุ่มนี้ โอ้โห สวย โอ้ ดูสิ ทุกคน อ้าว กลุ่มนี้โตหมดแล้ว โอเค ถ้าโตแบบก็ดึงทั้งหมดได้ นี่ ดู อันนี้ท่ากินอะ นี่ แล้วก็ขวานิดนึง นี่ ได้อยู่นี่ โอเค ประมาณนี้ปะ บีเห็น เดี๋ยวนะ แวบๆนู่น ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งตรงนี้ ดอกหนึ่งตรงนี้ นี่ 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 นี่จ้า โอ้ย สวย ดูขา ขาใหญ่ นี่ เนี่ย แล้วก็อันนี้ก็อีกนิดนึง นิดนึงจริงๆตรงนี้ นี่ นี่ก็ยังมีดอกเล็กอยู่ข้างล่าง รอ เนี่ยกำลังออกเลยนะ เอานี่ไง นี่ไง เดี๋ยว เดี๋ยว นี่ได้อยู่นี่ นี่ อู้ ป่าสวยงาม เห็ดก็สวย ไป นี่เจออีกแล้วตรงนี้ เนี่ยมันต้องดอกประมาณนี้แหละ ถึงจะน่าเก็บ แล้วก็ดอกหยักๆอ่ะ บีชอบ นี่นะ ดอกหยักๆ โอ้ แต่ถ้ากินนะสิ ดูขาดเลย โอ้ ขา เอ้ย ไปค่ะ โอ้ ดูสิ สวยงาม โอ้โห สวยมาก ดู โอ้ย สวยมาก ดูดอกเบ้อเร่อเลย นี่แล้วก็ นี่นะ อันนี้ โอ้โห อันนี้ขึ้นรา แล้วก็อันนี้ได้หรือเปล่าไม่รู้ ได้ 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 นึกว่าน้ำ คือแบบมันเป็นน้ำ นึกว่ามันเป็นน้ำ เอ้า จริงด้วยเห็นไหม เนี่ยทุกคน มันจะขึ้นรา นี่แล้วก็ตรงนี้อีกนิดนึง เอ้า นี่นะคะทุกคน นี่จ้า นี่ อุ้ยดอก ดอกแล้วก็ขาเห็ด อุ้ยของอีฉัน อุ้ยดูขา นะ คลิปนี้เรามานับกันว่าจะได้พูดคำว่าขากี่รอบ <laughs> นี่ นี่ เดี๋ยว นี่ แล้วก็นี่ แล้วก็นี่ อุ้ย โอ้โห สวยงาม นี่ นี่จ้ะ ได้ โอ้โห กำลังขึ้นดู สวยมาก โอ้ย ขาเห็ดเนาะ คน ฟินเนาะ ขาเห็ดนี่ฟินเลย แล้วก็นี่ โอ้ย ขา ดูจ้ะ โอ้ อ้าว ขาหัก สวยงามพี่ปาเนาะ เก็บเลย นี่ อุ้ย โอ้ อันนี้สวยอยู่นี่ ดู ไม่เห็ดอ่ะเหมือนกับดอกไม้เลยดูดิ เนี่ยเป็นกลุ่มเลยอ่ะโอ้โห เป็นช่อเลยดูค่ะ โอ้โหสวย สวยมาก โอ้โห เป็นกอๆเลย นี่ นี่ ดูค่ะโอ้โห ได้ทั้งหมดเยอะ นี่ ดูค่ะ สวยเกินนู่นแล้วก็ข้างหลัง นี่ มองมาเอ้ามันใช่เห็ดหรือเปล่า เดี๋ยวนะนี่ ขาเบลเลอร์ โอ้ นี่ช่อดอกไม้ นี่ โอ้ย ขาเห็ดมันขึ้นมาด้วยนี่ ไปต่อนี่ดูโอ้โหดอกนี้ สวยงาม นี่คือดอกเล็ก โอ้นี่ดู ฝั่งซ้ายนี่กำลังออก นี่
ดอกเล็กๆกำลังขึ้น
เออ
มี
นี่กำลังขึ้น แล้วก็นี่ ขาเนาะ มอสมันสวยเนาะ นี่เอามอสกลับบ้านด้วย สวยมากนู่นเห็ดดู สวยมาก อันนี้ อะไรเป็นการเก็บเห็ดที่ เงียบมาก โอ้ย นี่ค่ะ โอ้โห โอ้ยสวย สวยมาก มอสก็สวย เห็ดก็สวย อ่ะ ดึง อันนั้นคือ โอ้ยดอกเล็กอะ เอ้ย มันกำลังออก โอ้ สวยทุกคน สวยสวย นี่ นี่จ้ะ โอ้โห ดูมอส สวยมาก เห็ดดำ ขาใหญ่ๆ สวยๆ ดู อะไรล่ะเนี่ย ทำไมมันขึ้นอย่างเงี้ย มาแล้วจ้า ขา ดูสิ โอ้โห ขาเป็นเม็ดเลยพี่ปาเอ้ย
ขาตรงนี้ไม่
ไม่อวบ
เหมือนในนู้นเท่าไหร่
ใช่ ไม่อวบ
แต่ก็ดีกว่าไม่มีให้เก็บนะ
นี่
มันจะเป็นอีกพันหนึ่ง
โอ้โห ใช่ จำได้ไหม ใช่ เราเคยพูดอยู่ในคลิปก่อนหน้านู่นน่ะ ว่าอันนี้ตรงนี้มันจะเป็นอีกแบบนึง พี่ปาเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยเนาะ ดอกมันอะสวยงาม แต่คือได้ดอกใหญ่แต่ขาเล็ก เป็นการเก็บเห็ดที่เงียบมาก นี่ โอ้ ดึงไม่ได้เอามือขึ้นเลยจ้ะ นี่
ปีนี้หายากมากเลย ยามเห็ดก็หายาก
ดูข้างหน้า ดูโอ้โหดูพี่ปาอุ้ยเยอะตรงเนี้ยมีไหมล่ะตรงนั้นน่ะ
ยังไม่ได้ดูเลย
อ๋อ
มีช่วงนี้แหละ
อ๋อมา นี่พี่เก็บตรงนี้ถึงตรงนี้โอ้โหดูให้พี่ปาเก็บข้างหน้า สวยมากเลยข้างหน้า นู่นน่ะ โอ้โหมีแต่ตกใหญ่งั้นเลยนู่นเดี๋ยวพี่ปาเก็บตรงนั้น โอ้โหทุกคนดู พี่ปาเรียกมาเก็บดู สวยมากมันเป็นแบบดอกไม้เลยอ่ะดู เยอะมาก ดู โอ้โหนี่จ้ะ อ่ะไปเก็บ
ได้
โอ้บังหน้ากล้อง
เออ ของบีปรับมืดแล้วของพี่ปรับสว่าง
ใช่คือแค่หน้ากล้องไงเข้าใจแต่จริงมันก็สว่าง
โอ้มีมุมเนี่ยที่นั่งเก็บด้วยกันได้เนาะ ดีมากเลยเนาะพี่
โอ้พี่ฟ้า ดูดิ ยังกระดกไม้ เอาไป
แต่มันเป็นรุ่นขายอย่างนี้ไง
ใช่รุ่นขา
ไม่ค่อยไม่เท่าไหร่ แต่ก็ดีตรงนี้
มันจะโสภาใช่เนี่ยเนาะขาเนี่ย พี่ปาเก็บแล้วอย่าเพิ่งเอาใส่นี่ทำเป็นช่อดอกไม้แล้วก็เอาไปโชว์ข้างหน้าคลิป
เก็บให้มัน
เก็บให้มันเป็นช่อดอกไม้
เอาค่ะ
ล้วงลึกๆล้วงลึกๆล้วงลึกๆมาดึงขึ้นมา เดี๋ยวเราจะได้
เด็ดขาเลยค่ะเด็กบีเด็ดขาเลย
ยังเดี๋ยวรอเอาไปโชว์ก่อนเดี๋ยวบีจะเด็ดดูไม่ของบีอ่ะถึงยังไงอ่ะบีก็ต้องเอาไปนี่อยู่ดีไง
ข้างในเนี่ยรอบสองเกียร์แล้วเอาเลย
โอ้ยขึ้นลาวอ่ะตรงนี้โอ้ยดู
โอ้โอ้โอ้ทากน้อย ตรงนี้เหมือนปลูกไว้เนาะตรงนี้เหมือนปลูกไว้เนาะ
เดี๋ยวให้ปาเก็บให้หมดตรงนี้ มา ทุกคนดู สวยมาก สุดสุดสุด
เห็ดมันเยอะ ข้างหลังนี่ โอ้ยดู
สวย
อุ้ยสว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 ยโอ้ดูสิ โอ้โหกลุ่มนี้พี่ปา
สวยพี่
เนาะ สวยก็เก็บก็เก็บ แต่ขาเล็กเนาะ
ขามันเล็ก
ใช่มันเป็นรุ่นดอกบานอะ รุ่นดอกไม้อะ โอ้โหดูมอสเมิร์ดขึ้นมาหมด ดู ตะกร้าซะก่อน นี่อีกสาม นี่แล้วก็มาต่อตรงนี้ นี่ ตอนแรกกะจะให้พี่ปาเก็บดู สวยมาก ขายาว โอ้โห พี่ปาดูขา ดูขาเห็ดดิ ยาวเป็นเมตรเลย ใช่ นี่บ่าย 3 ใช่ ถ้าไม่มีแดดนี่มืดเลย บ่าย 3 โมง โอ้ งง อากาศฟินแลนด์ เดี๋ยวอีกหน่อยอ่ะ บ่ายโมง เที่ยงก็จะมืดแล้ว ถ้าเดือนประมาณเดือน 11 อ่ะ เออ นี่ ทุกคน โอ้ย เนี่ย โอ้ย ป่านี้มีแต่ดอกใหญ่ทั้งนั้นเลยอ่ะ เนี่ย มันเก็บมัน อันนี้เละ เดี๋ยว อันนี้ กล้องเข้าไม่ได้ อุ้ย เอานู่นไงข้างหน้า นี่ อันนี้ อุ้ย แต่ขา ขา นับค่ะ พูดคำว่าขากี่รอบ <laughs> เออ ขา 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 เห็ด